สวัสดีครับผมหมออุ๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศครับ การวินิจฉัยทางพันธุกรรมในตัวอ่อนคืออะไรนะครับผมเรามาดูกันนะครับผม การวินิจฉัยทางพันธุกรรมในตัวอ่อนเราเรียกว่า Pre-implantation Genetic Testing นะครับผมอันนี้เราทำยังไงนะครับโดยทั่วไปในกรณีที่ทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเราจะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับผมจนถึงระยะวันที่ห้าที่หกหรือว่าระยะ blastocyst แล้วเราจะทำการเอาเซลล์ตัวอ่อนตรงที่ส่วนที่จะไปกลายไปเป็นรกหรือว่าเราเรียกว่า trophectoderm เอาไปตรวจนะครับผมซึ่งจะทำการวินิจฉัยทั้งโครโมโซมหรือว่าโรคทางพันธุกรรมในตัวอ่อนนะครับผมแล้วใครจำเป็นต้องทำการวินิจฉัยในตัวอ่อนบ้างนะครับผม หนึ่งนะครับผมกรณีที่คู่สมรสนะครับอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมีโรคทางพันธุกรรมที่สามารถที่จะถ่ายทอดไปให้ลูกได้แล้วทำให้ลูกเกิดมามีความผิดปกติทางพันธุกรรมในบ้านเราส่วนใหญ่ก็คือโรค ทาลัสซีเมียเช่นพ่อแม่มีความเสี่ยงที่จะเป็น พาหะทาลัสซีเมียที่รวมกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้ลูกได้นะ สองกรณีที่ฝ่ายหญิงอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะครับผมสามกรณีที่ มีการแท้งเกิดขึ้นก่อนอายุครรภ์สิบสองสัปดาห์จำนวนสองครั้งขึ้นไปนะครับผมสี่กรณีที่มีการทำการทำเด็กหลอดแก้วแล้วย้ายไปแล้วไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นอาจจะต้องมาตรวจวินิจฉัย พันธุกรรมในตัวอ่อนนะครับผม ห้ากรณีที่ มีการตั้งครรภ์ท้องที่แล้วนะครับผมแล้วคลอดออกมาเด็กอาจจะมีความผิดปกติทางโครโมโซมนะครับผมเกิดขึ้นแล้วเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการตรวจวินิจฉัย พันธุกรรมในตัวอ่อนในครั้งนี้นะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับผมกรณีที่เรามีสมาชิกในครอบครัวเช่นอาจจะมีลูกก่อนหน้านี้เป็นโรค เลือดที่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนะครับผมซึ่งเราอาจจะต้องใช้ตัว เซลล์ต้นกำเนิดของลูกอีกคนหนึ่งมาทำการรักษาลูกคนแรกนะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะต้องมาทำการแมทชิ่งกันว่ามันสามารถเข้าได้กับ พี่ของเขาไหมนะครับผมซึ่งสามารถทำได้ในปัจจุบันนะครับผม และในกรณีที่คู่สมรสทั้งคู่นะครับมี ข้อบ่งชี้ดังกล่าวข้างต้นนะครับคุณหมอที่ทำการรักษาก็จะแนะนำในการตรวจวินิจฉัย พันธุกรรมในตัวอ่อนก่อนที่ย้ายเข้าสู่โพรงมดลูกของคนไข้นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยประโยชน์ของการตรวจวินิจฉัยทางพันธุกรรมในตัวอ่อนก็จะทำให้ลดโอกาสการแท้งนะครับผม ลดโอกาสการที่เด็กที่คลอดออกมาแล้วที่จะมีโครโมโซมผิดปกติที่เรากังวลก็คือดาวน์ซินโดรมนะครับผมแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยตั้งครรภ์ได้เร็วขึ้นช่วยลดระยะเวลาในการคนไข้ที่จะตั้งครรภ์ให้มันสั้นลงนะครับผม